ได้ท่านเลขาว่าแก้วอ๋อครับได้ครับลูก พอดีว่าเราไอ้ดำรงจะมาบ่ายโมงเนาะเลื่อนเป็นสัก2 โมงได้ก็
ขอ ยังไงต่อ
จะได้ครับสามัคคีเขาจะมา เอาถ้าใครออกหนังสือไปก่อนครับดำรงลูกปีจะให้ผมง่ายอย่างไรนะ
เออ เออ
แล้วลูกปีเราเปรียบเทียบว่าขบวนดำรงกับสามัคคีต่างกันก็จะถาม เจ้าคุณยังไงเนาะถามเราเจอโทษถามเจ้าคุณคือไผ่เข้าก่อนเนี่ย
อืม เออ
หรือว่าคือไผ่ลีก ได้ยินเสียงเอิญมานะ
เออ
ท่านเจ้าคุณเคยนะ
เออ
แล้วทำดี ต้องล็อกเวลาให้ดำรงบ่ายโมงเลยบ่ต้องให้อื่นสามัคคีมาชิบไปนะเอิญนะได้ยินอยู่ สามัคคีไป30 คนแห่
อ่า
โรงเรียนไป500 คนดำรง แห่เทียนไปขบวนแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ทั้งเทียนสามัคคีอย่างแค่นี้
เออ
ซื้อมาพร้อม ดำรง รัศมี20 เซนไง
<laughs> เออ รอเอง
ต่อเองแกเองโอ้เด็กโอ้โหต้องกลัวเลย
เออ โอ้มีทั้งแฉะมีทั้งแน่น โอ้โห
เนี่ยทำให้หูอื้ออ่ะ2 วันเนี่ยเลยรู้เลยว่าเอ๊ะเราไม่ได้แคะหูเป็นเดือน
ก็อันนี้มันก็มีรอยดึงขาดไปแล้วรอบหนึ่งนี่
ไม่อันนี้คือน่าจะเนี่ยดูเล็บเนี่ย
อ่าอ่า
นี่คือเราไม่รู้ไง
อ่า ตอนเนี้ยมันมีส่วนหนึ่งที่ไปอัดโดนแก้วหูแล้ว
เจ็บ
หลุดละ ตอนเนี้ยมันขยับแล้วมันก็โดนแก้วหูละ ไอ้ที่ขยับโดนแก้วหูเนี่ยเอาไงดีหมุนหรือว่าโยกดี หมุนน่าจะได้อยู่ หวังว่าไม่ขาดตอนนะ โอเคผมกำลังจะใช้ส้อมหมุน ทวนเข็มนาฬิกา ใช่ไหม ทวนเข็มได้ไหม ทวนเข็มนาฬิกาโอเคได้หลุด อะไรอ่ะ
คลิปนี้ห้ามออกไปนะเพราะเมื่อกี้พูดถึงอยู่
อ๋อไม่มีใครฟังในเชียงราย <laughs> เดี๋ยวอัดตัดเสียงทิ้ง
ไม่เอาไม่เอาอย่าหรือไม่มีใครฟัง อย่าลืมนะ
<laughs> โอเค
ช่วยมา
สวยแมว
มีที่ข้างเดียว
ก็กำลังคลี่ให้ดูนะครับว่ามันเยอะยังไง เห็นไหม ก็อันนี้ยังเป็นถุงนะอันนี้ยังผ่าได้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็มีชลาเล็กน้อยโอเค
เรื่องมันนี่นะ
โอเค
หมดแล้ว
อะไร
หมดแล้ว
หมดสิ ตอนนี้เราก็ ปั่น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 
อากาศช่วงนี้ก็ร้อนนะหัวค่ำ
เรื่องอะไรอ่ะ
อากาศมันร้อนหัวค่ำอ่ะ
โอ้ยมันร้อนเมื่อวันที่22
ตอนแรกผมก็เป็นคนเดียวไงถามแน่ก็เป็น ผมไปแล้วผู้เปียกหมดเลยนะเปิดแอร์22
ตอนนี้คนในร้านนี้เปิด24ก็เย็นอยู่ มันช่วงเย็นแล้วมั้งมันไม่ได้โดนแดดตอนเช้านี่ ทิศตะวันตกมันไปหลังร้านพอดีหลังแอร์
ไม่แต่ว่าผมมันก็แปลกนะมันร้อนนะ เออน่าจะร้อน ก็ดีอยู่ข้างล่างไม่ร้อนนะ กลางคืนนะ
อ๋อข้างล่างไม่ร้อนข้างบนมันรับแดด
เออเราขึ้นข้างบนมันร้อนนะ เหมือนไอร้อนมันโดนกักอะ ว่าจะหาพัดลมดูดอากาศออกจากกระจกออกไป
เอ๊ะเรา ไม่ได้สีสะท้อนแสงมันจะมีเหรอ
ไม่มันจะไปรบกวนชาวบ้านไง ก็เหมือนในพวกเอาเมทัลชีตอะ
กระจก
เหมือนพวกเอาเมทัลชีตไปเลยนะ มุงหลังคาสีขาวอะแล้วเสือกอยู่เตี้ยกับคนอื่นนะมันสะท้อนคอนโดเดือดร้อนนะ
ติดตั้งไว้
สุดท้ายเป็นไงรู้ไหม
อ่า
เจ้าของคอนโดต้องให้มันเปลี่ยนมันไม่เปลี่ยนมันเขาได้ออกค่าสีพ่นให้มันนะ
อ่า พ่นทึบ
ที่จริงมันผิดหลักเนาะไอ้พวกเนี้ยหลังคาไม่ได้ชีตสะท้อนแสงมันต้องห้ามนะ
แม่ง นั่นสิเพิ่งรู้มีกฎหมายนี้ด้วย แล้วเราจะแก้ไขยังไงกับไอ้พวกที่เขาเผาป่าแล้วอย่างซีพีเนี่ย มันไปให้เขาปลูกข้าวโพดพม่าปลูกข้าวโพดที่ลาวเสร็จแล้วก็เผามาขายข้าวโพดให้มัน แล้วมันก็มาขายในรูปแปรอาหารสัตว์เป็นขนมเป็นอะไรหลายๆอย่างข้าวโพดนี่มาทำทั้งขนมและอาหารสัตว์ได้หมดนี่ แล้วเราจะเอากับไงกระบวนการแปรรูปมันทั้งปุ๋ยทั้งอะไรที่มันขายได้และได้กำไรเนี่ยเราจะยื่นฟ้องมันได้ไง
ไม่ได้หรอกเพราะว่าประเทศไทยมันเอื้อ
ประโยชน์ในทุน
เออทุนการส่งอย่างเราอย่างผมอย่างเราส่งออกเนี่ย
ก็ทั้งที่รู้ว่าธุรกิจเนี้ยยังไงมันก็ CP ได้ประโยชน์เนี่ยแล้วก็กลุ่มที่ค้าอาหารสัตว์ได้ประโยชน์
ส่งมันเอื้อ
และชาวบ้านเราภาคเหนือซวยอย่างเดียว
มันก็อีหลักเดียวกัน
งั้นเราก็ต้องส่งคนไปลงขันแล้วก็เผาโรงงานมันดีไหม
ไม่ได้ บ้าเลย ไม่ได้กลับมา
<laughs>
มันเป็นเรื่องของธุรกิจมันเรื่องของจรรยาบรรณเนาะ
แล้วเขาไม่มีศีลธรรมอยู่แล้วพวกเนี้ยบนความตายของคนอื่นเขาไม่ได้สนใจนี่เขาสนใจเรื่องเงินเรื่องทองเขาอย่างเดียว
คุณธรรม
งาดเมียมันตายยังไม่ร้องไห้เลยแล้ว <laughs>
โอ้แต่ก็ดีอย่างน้อยมีเมียคนเดียวนะ
ใครมันมีเมียตั้งหลายคน
เออ เอานกปากห่างมาแล้วไง
ใช่ นกมาจากเมืองจีนอ่ะโอ้โหอยากให้เห็นมากฝูงมันเริ่มเลยเนี่ย มีเท่าไหร่เนี่ย200กว่าตัวมั้งน่ะ
เชื่อไหมผมเคยยิงนกปากห่าง เอาปืนอัดลมมาเบอร์หนึ่งยิง ยิงไงเหมือนเราเอาอะไรไปสะกิดมันนะดังบุ๊กแล้วมันเดี๋ยวมองหน้าเราอะ
ทำไรเหรอ
เออมีอะไรวะมันนะ
ตัวมันใหญ่นะตัวจริงๆใหญ่มากเลยอ่ะคิดว่าใหญ่กว่าไก่นะ
ไม่ใช่ ตัวใหญ่เยอะใหญ่กว่าห่าน
เพราะว่าดูจากระยะที่มันยืนกลางทุ่งนาแล้วเรามองไปเสร็จบอกเอ๊ะมันไม่ใช่อ่ะ โอ้โห มาเต็มเลยอ่ะ โอ้ อยากให้เห็นเลยนะครับเนี่ย โอ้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 เดี๋ยวก่อนนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มากกว่า200
เดี๋ยวมันจะบินวนมาอีกรอบนึง โอ้มันบินอยู่ตรงนี้นี่ไงนกปากห่างอะตอนนี้มันเล่นเทอร์มออยู่คิดว่าแถวเนี้ยคงจะมีหอยแล้วก็อะไรให้มันกินนะครับ มันถึงบินวนมาอยู่ตรงนี้อ่ะ อ้ายนั่นไงเท่มากเลย จริงๆเราก็แคะหูข้างนี้เสร็จนะเดี๋ยวเราไปข้างนู้นต่อเลยดีไหมเนี่ย ให้ดูนกปากห่างกันเฉยๆนะครับไอ้นี่มันบินจากเมืองจีนมา
ไม่รู้เห็นมันเช่าสายการบินมา
เช่าสายการบิน
มันก็มาลงแม่ฟ้าหลวงไงเห็นไหม
เออใช่
มันคน
ไปหูข้างโน้นแล้วกันเนี่ยผมมองลอดกระจกเนี่ยบินวนไปวนมาอยู่เนี่ย
ถ้ายานี่มันหอยปูตายหมดอะ เมื่อก่อนแถวเวียงเป้าเคยมีครั้งหนึ่งที่น้ำปูขายไม่ได้เลยอะมันเป็นสารพิษ
ก็ตอนหลังน้ำปูอย่างแล้วก็อีปูที่มาตำกับไอ้ส้มตำใส่ปูนี่ผมไม่กินเลยนะเพราะมันมียาฆ่าแมลงติดมาแล้ว ผมเคยกินแล้วอ้วกแตกอ้วกแตนไปรอบนึง
ดีถือว่าร่างกายปฏิเสธไวนะ บางคนกินแล้วสะสมนะ
อ๋อเหรอ
มันก็ไม่เป็นไรเนี่ย แต่พวกนี้ตัวดีกินอะไรก็ได้เนี่ยสะสมบ่อยสะสมไป
อ๋อมันตายเร็วกว่าใช่ไหม
เอาก็มันไม่ได้ขับออกอ่ะ
นึกว่ามันทนทานกว่าเราจะไอเหรอ ข้างนอกมันแฉะข้างในก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม เอ้าเหี้ยแล้วเว้ย ไอ้ตรงแฉะนี่ก็แสะแล้วก็ไม่ติดออกมา ออกมาละ นี่ไงออกมาละ นี่ก็พยายามเอาแสะข้างนอกก่อน
เนี่ยเห็นไหมทำไมช่วงนี้ไอวะเนี่ย อันนี้เมียทักแล้วบอกจะไปแค่หูเรียง ลืม
โอเค โอเค โอ้ขอบแก้วหูละ แน่นปึก เอาละถ้าจะมีมุม เอาซ่อมเสียบได้แล้วเดี๋ยวผมจะเสี่ยงเอาซ่อมเสียบนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านโปรดเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เอาไม่ได้เว้ย ปากมันไม่อ้า ปากซ่อมไม่อ้าแล้วก็เอ้า มันเข้าไม่ได้ว่ะโอเค ก็อ้ามันให้กว้างหน่อยนะครับจะได้เอาเข้า อ้าวมุมจะเสียบไม่มีอีกได้ไหม พอเสียบลึกเข้าไปแล้ว ทำเหมือนเดิมเลยครับผมหมุนย้อนสอน ดึงที่แก้วหูนะเจ็บนิดนึงนะ โอเค ดึงไปถึงแก้วหูแล้วโอ๊ยอย่าเพิ่งมาไอตอนนี้สิ เชี่ยหลุดละหลุดปะวะ ไม่นะอย่า นั่นน่ะกูว่าละหลุดแม่งหมด เราต้องเริ่มต้นใหม่เลยครับตอนนี้เราต้องเอาไปคีบแล้วก็โยกออกมาแล้วครับ เพราะว่ามันหลุด ไอ้ยา ไอ้ยา โอ้โหขาดตอนอีกอีบ้าเอ้ย เดี๋ยวนะผมไปคีบจากข้างในเลยครับอ๋อไม่ขาดตอนละ ไอ้ที่ขาดตอนก็หลุดออกมาเป็นยวงเลยครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน อันนี้ด้านซ้ายอันนี้ด้านขวา channel ซ้าย channel ขวานี่ไงด้านขวาอันนี้ไงด้านซ้าย เกือบขาดตอนครับหลุดออกมาได้ก็โชคดีครับ ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องสำลีแล้วครับโห ผมยังมีเวลาขี่รถไปดูฟุตบอลอุ่นเครื่องเชียงรายยูไนเต็ดทัน โอเค
คุณกับใคร
ไม่รู้ทีมอะไรผมยังไม่ได้อ่านไม่ได้ให้ความสำคัญกับทีมนั้นเพราะว่า มันจะเปิดตัว2นักเตะใหม่แล้วก็ มันจะอำลาอีฟิลิเป้ด้วย แล้วก็อยากรู้ว่ามันจะเล่น มีแรงวิ่งกันถึง45นาทีไหม เพราะว่าบอลมันน่าจะเตะเอาประมาณวันที่ 9 10 11 สิงหาเนี่ย เพราะว่าวันที่4ที่5มันจะชิงแชมป์ไอ้ถ้วยอะไรนั่นนี่ ระหว่างแชมป์ไทยลีกกับแชมป์ FA คัพอะไรนั่นนะ รู้สึกที่จะไม่เปลี่ยนเป็นบุรีรัมย์กับแบงคอกมันเตะกัน เราก็เลยต้องมาเตะอุ่นเครื่องก่อน แต่วันที่30นี่ไม่ว่างแน่วันนี้วันอะไรวันนี้26ใช่วันเนี้ย อุ่นเครื่องฟุตบอล ก็ไปดูอุ่นเครื่องฟุตบอลก่อน วันที่30ต้องไปถ่ายไปงานศพ พ่อตาของเพื่อน
ที่ข้างนี่คันมาก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นๆเดี๋ยวจะเอาเข้าข้างในละเมื่อกี้เอาแต่รอบนอกก่อน เอ๊ะข้างนอกมันจะร้อนเนี่ยไปเราจะร้อนทนร้อนไหวเปล่าเนี่ย โอ้ ร้อนหัวว่าถ้าออกไปข้างนอกมันจะร้อนไหมวะเนี่ย ถ้าอยู่ข้างในยังร้อนหัวขนาดเนี้ย <laughs> จะไปดูบอลไม่ใช่ไปปิดปีตาย <laughs> หมายถึงร้อนตายครับเป็นปีเนี่ย เป็นลมเป็นฝน <laughs> นี่เป็นปีเนี่ย โอเค ข้างในก็สบายแล้ว ด้านในก็สะอาดนะครับ ดูจากอันนี้แล้วก็ไม่มีปัญหา เดี๋ยวขออีกสักครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้ว ฟุตบอลอุ่นเครื่องไปทีหลังก็ได้ เปิดตัวนักเตะใหม่จะทำอลังการงานสร้างขนาดไหนก็ยังไม่รู้ ถ่ายทอดสดก็ไม่มี สโมสรก็ไม่ได้ตั้งกั้งถ่ายรูป แต่นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ จัดบอลอุ่นเครื่องแต่เก็บตังค์ว่ะ เอ๊ะหรือว่าก็เคยทำหลายครั้งแล้วแล้วผมไม่รู้เรื่อง ปกติอุ่นเครื่องทีไรผมไปมั่งไม่ไปมั่งอะ แต่ครั้งนี้มีคนโทรมาชวนแม่เดี๋ยวอุตส่าห์จะปั่นไปข้างในก็ดัน ไม่ติดไปข้างในอีกเอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบ เพื่อเพิ่มความมันให้คุณลูกค้า พอเมื่อกี้มันไปชนไอ้ขนอ่อนๆโอเค yes ใช่แต่เนี้ยเรามันสุดติ่งแล้วครับ โย่จบจบจบ มาดูขี้หูรวมกัน yes เห็นไหมขี้หูรวม บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับเน้นให้กำลังใจกันด้วย